คุณท่านมีอาการเจ็บที่สะโพกครับ คุณหมอกำลังตรวจเพิ่มอย่างละเอียดครับ
คุณแม่ไม่เป็นอะไรมากหรอกนะ
คุณแม่ตกบันไดได้ยังไง
ดิฉันมาถึงก็เห็นคุณท่านนอนอยู่ตรงตีนกระไดแล้วค่ะ นี่โทรศัพท์คุณท่านค่ะ
มีอะไรพนี
โอ้ย
ไอ้เลว
นี่มัน
ไอ้ชั่ว แกจะสร้างปัญหา ไอ้แมงดาไอ้หน้าตัวเมีย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
แกมันเลว
โอ้ยไม่ไหวแล้วนะโอ้ย
อยู่
คุณแม่ครับนี่ อย่าไปแตะต้องแม่ผมนะแล้วมาเสือกอะไรด้วยวะ
โอ้ยเนี่ยพอหยุดได้หยุดหยุด
มาดิ
พอแล้วตาทิน อย่าทำอะไรนะพี่ทูล
ก็เขามาทำแม่ผมอะผมยอมไม่ได้ก็แม่แกมาทำร้ายฉันก่อน
แกทำให้แม่ฉันเจ็บเพราะคลิปอุบาทของแกไอ้ชั่ว
ในคลิปนั้นไม่ใช่ผมนะๆเห็นหน้าก็ไม่ชัดอย่ามามั่วเป็นผมไม่ได้นะ
มันเสียงแกชัด
อาจจะมีคนแกล้งผมก็ได้ หรือว่าเป็นพี่ พี่ทำใช่ไหม
ฉันจะทำอย่างนั้นทำไม
พี่นายอย่ามามั่วนะครับจะดูแม่แกดูแม่แกก่อน
เพนนีก็บอกว่าเป็นแกใช่ไหมเพนนี
คุณมั่นใจได้ยังไงว่าเป็นผม
บอกไปสิเพนนี แกต้องจำเสียงผัวแกได้
ในคลิปนั่นเนี่ย มันก็มองไม่เห็นหน้านะคะจะบอกว่าเป็นใครมันก็ยากนะคะ
แต่เสียงในคลิป
นี่พอสักทีแล้วค่ะ เลิกหาเรื่องพี่ทูลได้แล้ว
ฉันจะหาเรื่องมันอย่างนั้นเหรอ
ผมเข้าใจนะพี่ พี่อิจฉาผมที่ผมได้บริหารที่นี่ เป็นเพราะว่าพี่ไม่มีความสามารถพอ พี่ก็เลยอิจฉาผม จนต้องสร้างเรื่องมาทำลายชื่อเสียงของผมเลยนี่ผมเป็นน้องเขยพี่นะ ผมว่าพี่นะเอาเวลาไปช้อปปิ้งแล้วก็ ทำสปาลอยไปลอยมาอย่างที่พี่ชอบทำดีกว่าอย่ามาทำเรื่องไร้สาระแบบนี้เลย
ไอ้ชั่วแกปากปามฉันฉันไม่ได้ทำ
ก็พี่อิจฉาผมใช่ไหมล่ะ
ฉันไม่ได้ทำ
พี่ทำนั่นแหละผมว่าพี่นั่นแหละ
พอได้แล้ว เลิกหาเรื่องพี่ทูลนะคะ
มันทำขนาดนี้อีหน้ามืดตามัวเชื่อมันอีกเหรอ
เสียงดังอะไรกันนั่นน่ะ
แม่
แม่คะ เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่เป็นอะไรมากหรอกลูก มันแค่เจ็บไอ้ตรงสะโพกที่กระแทกกับบันไดเท่านั้นแหละ
เพราะคลิปมันใช่ไหมถึงทำให้แม่ตกบันไดอะ
แม่ก้าวพลาดเอง แกก็อย่าไปหาเรื่องเขาเลย
แม่
ตาทิน ไปคุยกับหมอเป็นเพื่อนยายหน่อย
ครับ พี่ ผมว่าพี่กลับไปพักผ่อนเถอะ คนอย่างพี่จะอยู่หรือไม่อยู่ ก็ไม่มีประโยชน์กับใครหรอก
สิ่งที่เคยทำกับฉันรับมันขึ้นกลับไปไม่มีคำว่าอภัยให้เธอในวันนี้ความปวดร้าวที่ตัวฉันเข้าใจมันอย่างดีเธอกำลังจะเข้าใจเหมือนฉัน